สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมอ่ะวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมหนึ่งทุ่มนะครับผมกับการทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับผมประจำเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมสวัสดีเอาวันนี้จะเป็นการทำนายให้กับชาววันอังคารนะครับผมสวัสดีชาววันอังคารทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าพัน ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมสนุกให้ผมทำนายดวงให้ในช่องทาง Facebook ส่วนตัวนะครับผมในวันเสาร์เวลา หกโมงเย็นนะครับผมเป็นการขอบคุณแฟนรายการนะครับก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมลงลิงก์ช่องทาง Facebook ส่วนตัวไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมส่วนท่านใดที่อยากจะร่วมสนุกรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมอายุและบอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับผมอ่าแล้วก็สามารถเขียนเอาไว้ได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำคำสคริปต์เอาไว้ให้นะครับผมแยกออกเป็นสามช่วงนะครับผมคนมีคู่ดวงความรักคนมีคู่ดวงความรักคนมีคนคุยหรือคนสถานะไม่ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ดวงความรักสำหรับชาวโสดนะครับผมไว้ในสามช่วงนะครับผมไว้ไว้ในช่องคอมเมนต์ถ้าใครที่อยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปดูในช่วงในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมสำหรับชาววันอังคารนะครับขอดวงความรักของชาววันอังคารประจำเดือนธันวาคมเอ้ยประจำเดือนมกราคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของคนมีคู่ที่เกิดในวันอังคารนะครับ ประจำเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับผม ดวงความรักสำหรับชาววันอังคารนะครับผมในช่วงของปลายเดือนธันวาคมปลายปีนี้นะครับผมคุณค่อนข้างจะมีปัญหากับคนรักพอสมควรนะครับผมน่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับความไม่ชัดเจนหรือการไม่มีเวลาให้ของคนรักของคุณนะครับผมคนรักของคุณในช่วงนี้อาจจะมามาหายเพราะอาจจะไปเอาใจใส่กับเรื่องงานเรื่องการหรือคุณอาจจะเจอปัญหาเกี่ยวกับมือที่สามเข้ามารังควานคุณก็เป็นไปได้นะผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาววันอังคารมีอยู่สองอย่างนะถ้าคนรักติดงานติดการจนมีเวลาให้คุณน้อยเกินไปแล้วทำให้เกิดความรู้สึกที่ว่าคุณรู้สึกว่าความตัวลึกลับซับซ้อนกับคุณมากเกินไปหน่อยแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างที่ตะกิดตะกิดใจนะผมแต่ก็เป็นไปได้สูงเช่นกันนะผมที่คุณอาจจะเจอกับปัญหาของมือที่สามแบบเต็มๆเลยก็เป็นไปได้นะผมจะมีสองอย่างนะผมสำหรับชาววันอังคารนะถ้าคนรักของคุณเนี่ยไม่ติดงานติดการจนทำให้คุณรู้สึกแบบหวั่นไหวและทำให้คุณรู้สึกถึงความไม่ชัดเจนหรือทางอะไรต่างๆก็ตามนะผม คุณอาจจะเจอกับปัญหาแบบมือที่สามเข้ามาแบบเต็มๆเลยก็เป็นไปได้แล้วผมคุณเจอแบบว่าเออใครที่เข้ามาก่อกวนกับคนรักของคุณทำให้คนรักของคุณเนี่ยทำตัวไม่ค่อยจะเหมือนเดิมนะครับผมอาจจะมีเวลาให้คุณบ้างไม่มีเวลาให้คุณบ้างและคุณก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกแย่มากพอสมควรในช่วงปลายปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับผมอาจจะเจอกับปัญหาถ้าไม่เกี่ยวกับมือที่สามก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการที่ทำตัวลึกลับซับซ้อนมากเกินไปหรือการที่ไม่ค่อยจะมีเวลาให้คุณและทำให้คุณค่อนข้างจะรู้สึกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับผมแต่พอเข้าสู่เดือนต้นเดือนมกราคมนะครับผมคนรักของคุณจะเริ่มทำตัวดีกับคุณมากขึ้นนะครับผมเริ่มที่จะเอาใจใส่คุณมากขึ้นความรักผลิดอกออกผลมากขึ้นนะครับผมอาจจะเป็นเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะคุณอาจจะมีคำขาดหรือมีอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเอ้ยคุยจะต้องเคลียร์แล้วเพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยคุณก็จะค่อยค่อนข้างจะรู้สึกไม่สบายใจนะผมว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมแต่พอเข้าสู่ในเดือนมกราคมนะครับผมหลังจากที่คุณเจอกับปัญหาที่เฮ้ยคนรักไม่มีเวลาให้ถ้าบางคนนะถ้าเขาอาจจะไปติดงานติดการก็เป็นไปได้เช่นกันนะเพราะตัวนี้มันก็ตีได้สองอย่างนะผมเขาอาจจะทำตัวลึกลับอาจจะมีโลกส่วนตัวอาจจะไปติดงานติดการหรืออะไรต่างๆก็ตามหรือถ้าหากว่าคุณไปเจอกับปัญหาเรื่องมือที่สามเต็มๆนะครับผมปัญหาเรื่องมือที่สามจะหมดไปนะผมจะหมดไปในเดือนมกราคมนี้เลยนะผมความรักของคุณจะผลิดอกออกผลได้ดีมากขึ้นคนรักของคุณเนี่ยจะทำตัวน่ารักมากขึ้นจะมาเอาใจใส่คุณได้ดีมากขึ้นนะครับผมมันจะค่อนข้างจะมีความคำหวานค่อนข้างจะมีความโรแมนติกกับคุณมากขึ้นเพราะว่าในบางคู่นะครับผมสำหรับคนที่เกิดในวันวันอังคารเนี่ยในบางคู่อาจจะอาจจะเริ่มเบื่อหน่ายกับการที่เขาทำตัวอย่างเงี้ยเขาไม่มีเวลาให้คุณเลยเขาอะไรต่างๆแล้วคุณอาจจะเริ่มงอนเริ่มที่จะรู้สึกไม่ดีแล้วคุณอาจจะพูดจากับคนรักอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่พอเขาได้รับฟังคุณแล้วความรักของคุณก็เลยมีทิศทางที่ไปได้ดีมากขึ้นนะครับว่าจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นมาก่อนแต่ว่าคุณจะสามารถเคลียร์กันได้นะครับผมแล้วก็ในเดือนมกราคมตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะตั้งแต่ประมาณสักต้นเดือนมกราคมเนี่ยความรักของคุณจะค่อนข้างที่จะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีนะผมคนรักจะทำตัวน่ารักกับคุณมากขึ้นนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมแล้วก็ในเดือนมกราคมเนี่ยคุณก็จะได้เหมือนว่าคุณจะได้เริ่มต้นกันใหม่ครั้งหนึ่งนะครับผมคนรักของคุณเนี่ยจะทำตัวเป็นคนใหม่นะจะทำตัวน่ารักกับคุณมากขึ้นจะค่อนข้างที่จะดูแลเอาใจใส่คุณได้ดีมากขึ้นหลังจากที่เขาทำตัวไม่ชัดเจนหรืออาจจะไม่มีเวลาให้ในบางคนนะอาจจะไปเคลียร์งานเคลียร์การของเขาก็เป็นไปได้นะผมแต่การเคลียร์งานเคลียร์การอะไรของเขาเนี่ยมันก็กระทบต่อความสัมพันธ์นะครับผมแต่ว่าเขาจะทำตัวเป็นคนใหม่แล้วก็จะดูแลเอาใจใส่คุณได้ดีมากขึ้นในเดือนมกราคมนี้นะครับสำหรับชาววันอังคารนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูไพ่ประกบกันต่อนะครับสำหรับชาววันอังคารนะครับสำหรับเดือนมกราคมนี้นะครับผม ความรักของคุณมีเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะสดใสแล้วผมว่าคนรักของคุณจะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับผมหลังจากที่เขาอาจจะทำตัวไม่ชัดเจนอาจจะมีปัญหาอาจจะเจอเรื่องมือที่สามหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่แต่ว่าในเดือนมกราคมนี้แล้วผมเขาจะมาทำตัวเป็นความหวังให้คุณอีกครั้งหนึ่งจะดูแลคุณอย่างอ่อนโยนนะครับผมถึงแม้อาจจะมีปัญหากันบ้างนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีปัญหากันเลยนะแต่จะเป็นปัญหาในเรื่องของอารมณ์เรื่องของอะไรต่างๆแล้วนะครับผมจะมีจะปัญหาเรื่องมือที่สามหรือว่าปัญหาเรื่องความไม่ชัดเจนหรืออะไรต่างๆจะเริ่มหมดไปแล้วผมแล้วคุณก็จะมีความรักที่สดใสรุ่งโรจน์ไปได้ดีมากขึ้นในเดือนมกราคมนี้แล้วผมที่ต้องระวังหน่อยก็เป็นเรื่องของอารมณ์เรื่องของอะไรทั่วๆไปแค่นั้นเองนะครับผมเพราะมันมีไพ่ของตัว Knight of Swords ขึ้นมานิดนึงก็อาจจะ เบาๆกันซึ่งกันและกันลงหน่อยนะผมเพราะว่าท่าทางแล้วเนี่ยชาววันอังคารอาจจะเริ่มที่รู้สึกไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่ที่คนรักทำตัวไม่ชัดเจนแล้วก็อาจจะเผลอใช้อารมณ์เผลออะไรไปบ้างเพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหามันน่าจะหมดลงไปแล้วนะผมตั้งแต่ปลายเดือนนี้เลยนะผมหลังจากที่คุณนั่นเนี่ยคนรักของคุณน่าจะทำตัวใหม่ได้ดีมากขึ้นในเดือนมกราคมนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เบาๆกับคนรักนิดนึงก็จะดีนะผมสำหรับชาววันอังคารนะครับผมคนรักนี่น่าจะทำตัวดีกับคุณมากขึ้นและคุณจะมีทิศทางความรักที่ไปได้สดใสกันมากขึ้นแต่ว่าให้ระวังกันในเรื่องของอารมณ์ซึ่งกันและกันสักนิดนึงก็จะดีมากๆนะครับผมสำหรับชาววันอังคารนะครับ อ่ะต่อไปนะครับผมมาดูคนที่มีคนคุยกันบ้างนะครับผมสำหรับชาววันอังคารนะครับผมว่าดวงของคนที่มีคนคนคุยดวงความรักจะเป็นยังไงนะครับผมในเดือนมกราคมนี้นะครับผมอ่ะขอดวงความรักของคนที่มีคนคุย ในเดือนมกราคมนี้ของชาววันอังคารด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของคนที่มีคนคุย ที่เกิดในวันอังคาร ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยนะครับผม ในต้นประมาณไปปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะผมประมาณปลายเดือนธันวาคมเนี่ยคุณถือว่ามีความรักที่อยู่ในเกณฑ์ดีซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมแต่อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณไม่ค่อยจะสบายใจนะผมไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรต่างๆก็ตามนะผมไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่มารุมเร้าคุณหรือว่าคู่รักของคุณอะไรต่างๆก็ตามนะผมจะมีเรื่องทำให้คุณต้องคิดมากหรืออาจจะมีอะไรบางบางอย่างซึ่งกันและกันมากพอสมควรแต่ว่าไม่ถึงกับกระทบความสัมพันธ์นะครับผมความสัมพันธ์ของคุณยังดีอยู่นะแต่อาจจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดมากเกินไปแล้วทำให้มันกระทบกับความสัมพันธ์นะผมอาจจะเป็นลักษณะของการคิดไปเองหรือการมโนมโนหรืออะไรต่างๆก็ตามนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับชาววันอังคารนะสำหรับคนที่มีคนคุยนะผมค่อนข้างที่จะมีการดูแลเอาใจใส่ดีอยู่นั่นแหละครับผมแต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าเกิดปัญหากับอะไรขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมทำให้มันอาจจะกระทบความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดมากเกินไปหรือกระทั่งอาจอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างหรืออาจจะมีความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอะไรต่างๆทำให้มันค่อนข้างจะมีเรื่องเครียดแล้วทำให้คุณค่อนข้างจะวิตกกังวลกับความรักพอสมควรนะครับผมแต่โดยรวมๆถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะครับผมอาจจะมีเรื่องให้คุณวิตกกังวลในช่วงปลายเดือนธันวาคมนะครับผมแต่โดยรวมๆความรักของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ดีหรือว่าถ้าบางคนที่คิดมากเกินไปก็อย่าคิดมากนะครับผมอย่าคิดมากอย่าวิตกกังวลมากเกินไปคู่รักของคุณยังทำตัวดีอยู่นะครับผมเขาว่าบางทีเขาอาจจะอาจจะทำตัวไม่ชัดเจนหรืออาจจะยังพัฒนาความสัมพันธ์อะไรกับคุณไม่ได้ในตอนนี้นะผมจะทำให้คุณอาจจะคิดมากอาจจะเป็นเรื่องนึงก็เป็นไปได้นะผมเพราะตอนนี้สถานการณ์ของคุณยังอยู่ในช่วงของการเป็นคนคุยนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการที่คุณอาจจะคิดมากคุณอาจจะวิตกกังวลอาจจะนอยหนักในช่วงปลายเดือนธันวาคมนะผมแต่ว่าคนรักของคุณเนี่ยจะค่อนข้างทำตัวดีขึ้นมากๆนะผมค่อนข้างจะมาเวเดียวกับชาว คนมีคู่เลยนะครับผมสำหรับชาววันอังคารนะคนรักของคุณจะค่อนข้างที่จะทำตัวชัดเจนกับคุณมากขึ้นในในเดือนมกราคมนี้นะผมแล้วก็น่าที่จะทำตั้งแต่ต้นปีต้นเดือนมกราคมเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเหมือนกับเขาจะทำตัวเป็นคนใหม่แล้วก็ค่อนข้างจะให้ความชัดเจนกับคุณได้ดีมากขึ้นแล้วก็ความวิตกกังวลอะไรต่างๆของคุณเนี่ยจะค่อยๆหายไปนะผมจะค่อยๆหายไปแล้วก็เขาจะมีการดูแลเอาใจใส่กับคุณได้ดีมากขึ้นแล้วก็อาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันในเดือนมกราคมนี้นะผมว่าความรักดวงของคุณเนี่ยของคนที่มีคนมีคู่แล้วก็คนมีคนคุยนี่ไปทางเดียวกันเลยนะผมคุณจะมีเรื่องมีปัญหามีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเกิดความรู้สึกไม่มั่นใจเกิดความเครียดเกิดความอะไรต่างๆขึ้นมาในช่วงปลายเดือนธันวาคมนะครับผมแต่ในเดือนนี้มีโอกาสสูงนะครับผมที่คนที่คุณคุยเนี่ยคนที่คุณโฟกัสอยู่เนี่ยเขาอาจจะพัฒนาตัวเองและอาจจะยกตัวเองขึ้นมาเป็นคนคนนั้นของคุณนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมถ้าเขาเป็นผู้ชายเนี่ยเขาก็จะดูแลคุณประดุจดังเจ้าหญิงนะผมมีโอกาสที่เขาจะขยับฐานะจากคนแค่คนคุยนะผมไปเป็นคนรักในเดือน อันมกราคมนี้นะผมถ้าถ้าคุณเป็นผู้ชายเขาก็จะมาทำตัวเป็นเจ้าหญิงให้กับคุณนะครับผมค่อนข้างจะมีความรักที่ดีงามรอคุณอยู่ในเดือนมกราคมนี้นะครับสำหรับชาววันอังคารสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาววันอังคารนะครับผม โอ้ ปัญหาของคนที่มีคนคุยนะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะค่อนข้างที่จะดูแลเอาใจใส่คุณดีเหมือนกันนะครับผมเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็อยากที่จะอะไรนะแต่สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือเรื่องที่เขาชอบแอบไปทำอะไรหรือว่าชอบที่จะมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เช่นกันนะครับสำหรับชาววันอังคารเนี่ยอาจจะเจอกับเรื่องของคนที่เอ่อยังไงอะครับดูค่อนข้างจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะครับผมแล้วเขาก็อาจจะแอบไปทำอะไรที่ผิดๆกับคุณในข้างหลังเหมือนกันนะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะไม่ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่รักคุณนะกับคนคนนี้ที่คุณโฟกัสน่ะนี่แหละครับผมที่เป็นสาสาเหตุให้คุณค่อนข้างจะวิตกกังวลหรือค่อนข้างจะเครียดนะเขาจะทำตัวแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะครับผมมีความผันผวนเหมือนกันนะครับผมค่อนข้างที่จะทำตัวดีกับคุณแล้วก็อยากที่จะพัฒนาคุณไปเป็นคนรักนะผมแต่ถ้าคุณขุดไปทีไรก็จะเจอเรื่องที่เขาปิดซ่อนเอาไว้ทุกทีนะครับผมเพราะฉะนั้นสำหรับชาวอังคารนะกับคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่คนนี้นะครับผมถ้าคุณรับได้นะผมกับการที่เขาจะเป็นพฤติกรรมอย่างเงี้ยนะครับผมถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณนะเขารักคุณเต็มที่เลยเขาอยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์จากคนรักเนี่ยจากจากคนคุยไปเป็นคนรักแน่ๆเพียงแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรปิดปิดบังๆทำอะไรจะมีอะไรซ่อนเร้นกับคุณอยู่เสมอคุณน่าจะเจอคนที่ค่อนข้างจะเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์พอสมควรนะครับผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะผมถามว่าจะมีปัญหามีอะไรซึ่งกันและกันไหมก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่โดยรวมๆไม่ยังไม่ถึงขั้นแตกหักนะเพราะไพ่หลักๆของคุณเนี่ยเป็น The Empress อยู่นะครับผมมีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ก็จริงแต่ว่าในเดือนมกราคมเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะถ้าคุณขุดคุณก็มีโอกาสที่จะเจอเรื่องที่ไม่คาดฝันเช่นกันนะครับผมแต่ถ้าว่าคุณ ไม่สนใจในจุดนั้นนะผมถ้าคุณไม่สนใจในจุดนั้นถามว่าพอที่จะคบกันได้ไหมมันก็คบกันไม่ได้นะผมแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะพัฒนาปรับปรุงตัวเองเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องอยู่ที่ตัวของชาววันอังคารแล้วนะผมสำหรับคนที่มีคนคุยนะว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะผมถามว่ากับคนที่คุณโฟกัสอยู่เนี่ยเขาดีกับคุณไหมเขาดีกับคุณมากพอสมควรเลยนะครับเพียงแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีหนุ่มๆหรือมีสาวๆเข้ามาในชีวิตเยอะมากเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องอยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าคุณพร้อมที่จะ คบกับเขาหรือพร้อมที่จะอะไรหรือเปล่านะผมถ้าคุณพร้อมที่จะเขาถ้าคุณพร้อมที่จะคบกับเขาก็อาจจะต้องมองข้ามไปนะผมแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ไหวหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ดูให้เป็น guideline นะผมอย่างที่บอกนะว่ามันเป็นดวงส่วนรวมนะครับผมมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะครับผมแต่ถ้าตรงกับทุกคนก็ต้องอยู่ที่คุณเพราะว่าถามว่าเขาคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่คุณรอคอยหรือว่าเป็นคนที่ดีในเรียบพร้อมอะไรในหลายๆด้านไหมค่อนข้างจะดีมากๆนะผมแต่เขาจะติดเรื่องนิสัยของความที่ค่อนข้างจะเป็นคนเจ้าชู้เจ้าเสน่ห์แล้วก็ชอบทำอะไรที่ไปทำลับหลังคุณเนี่ยแหละครับผมแล้วก็เป็นลักษณะที่ถ้าคุณขุดคุณก็จะเจอนะครับผมเพราะฉะนั้นในเดือนธันวาคมเนี่ยความรักของชาววันอังคารสำหรับคนที่มีคนคุยยังค่อนข้างจะปั่นป่วนนะถึงแม้เขาจะอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยากคนคุยเป็นคนรักเนี่ยครับผมทำให้คุณเนี่ยนะทำให้คุณค่อนข้างจะคิดหนักนะเพราะว่าเรื่องของพฤติกรรมเขาเนี่ยคุณก็ค่อนข้างจะรู้มากพอสมควรเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวคุณแล้วว่าคุณจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับสำหรับคนที่มีคนคุยสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับ อ่ะต่อไปแล้วก็ผมมาดูคนโสดกันบ้างแล้วครับผมมาดูความรักของคนโสดของคนที่เกิดในวันอังคารประจำเดือนมกราคมนี้ด้วยนี้บ้างนะครับผมอ่ะขอคนโสดนะครับผมขอชาวโสดนะครับดวงความรักของชาวโสดที่เกิดในวันอังคารประจำเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับผม ขอดวงความรักของชาวโสดที่เกิดวันอังคารนะครับประจำเดือนมกราคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของคนโสดนะครับ ขอดวงความรักของคนโสดนะครับผมสำหรับดวงความรักของชาวโสดนะครับผมในช่วงประมาณปลายปลายเดือนอ่ามกราปลายเดือนธันวาคมนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เดือนมกราคมนะครับผมคุณจะมีภาวะของการที่เหมือนกับคุณสิ้นสุดกับความรักครั้งเก่ามาอาจจะหมาดๆแล้วคุณก็เหมือนกับยังเจ็บปวดกับความรักครั้งนี้อยู่นะครับผมและคุณจะมีเกณฑ์ของการที่ค่อนข้างที่จะใส่ใจกับเรื่องการเรื่องงานซะมากกว่านะผมจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกถึงความเจ็บปวดและเข็ดขยาดกับความรักไม่ใช่น้อยนะครับผมมันจะเป็นจะเป็นจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าคุณไม่อยากที่จะเริ่มต้นกับใครเลยนะครับผมแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเอ้ยคุณทำงานทำการดีกว่าคุณจะเป็นช่วงที่ดวงการงานของชาววันอังคารเนี่ยน่าจะรุ่งโรจน์ในช่วงนี้เลยแล้วผมเพราะคุณค่อนข้างจะปิดตายความรักแล้วก็ไปสนใจกับการทำงานเต็มที่เลยนะครับผมแล้วก็พอเข้าสู่ในเดือนมกราคมนะตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมเลยนะครับผม มีเกณฑ์นะครับผมมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอคนที่ใช่เลยแล้วผมมาบอกว่ามาจริงมาแรงมาเต็มมากแล้วผมเพราะคุณจะมี Wheel of Fortune นะครับผมขึ้นมาคู่กับไพ่คู่รักนะผมไพ่สองถ้วยนะดวงความรักของคุณเปิดเลยนะครับผมหลังจากที่คุณปิดนะปิดแบบปิดสนิทสนิทแล้วคุณไปโฟกัสกับเรื่องของการทำงานในช่วงปลายเดือนธันวาคมนะครับผมแต่พอเข้าสู่เดือนมกราคมปุ๊บดวงความรักของคุณจะพลิกกลับเลยนะผมและจะมีคนที่มาจริงมาแรงมาเต็มมากๆนะผมแล้วก็อาจจะเป็นคนที่คุณตัดไม่ขาดจากชีวิตเลยนะผมอาจจะเป็นช่วงที่คุณแบบว่าสะดุดกับใครสักคนหนึ่งนะผมไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะหลังจากที่คุณปิดตัวเองมานานแล้วคุณก็รู้สึกถึงความเจ็บปวดกับความรักมานานนะผมและคนคนนี้จะทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่าเป็นคนที่คุณตามหามานานนะผมพบหามาทั้งสองถ้วยมาทั้ง Wheel of Fortune เลยนะผมจะเป็นคนที่มาจริงมาแรงมากๆนะผมแล้วก็น่าที่จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูเป็นผู้ใหญ่นะผมค่อนข้างจะมีความมั่นคงในชีวิตมากๆนะผมอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบอาจจะเป็นคน รับงานราชการหรืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรต่างๆก็ได้นะผมแต่ค่อนข้างที่จะดูแล้วมีอายุหรือถ้าเป็นถ้าเป็นเด็กก็จะดูเป็นคนเป็นเด็กที่ดูมีอายุเกินเกินกว่าอายุนึกออกไหมครับจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก่งในเรื่องของการทำงานค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะครับผมอาจจะมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างจะใหญ่โตมากพอสมควรนะครับผมและคนคนนี้น่าที่จะมาแล้วก็มาแบบโอ้โหจะให้ความรู้สึกถึงความว่าเฮ้ยคนคนนี้เป็นคนที่คุณตามหามาเลยนะครับผมดวงความรักค่อนข้างจะเปิดรุนแรงมากๆนะผมสำหรับชาวโสดสำหรับชาววันอังคารนะครับผมคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ใช่และอาจจะมาเจอได้ตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมเลยนะครับผมสำหรับชาววันอังคารนะครับอ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับชาววันอังคารนะครับผม โหคนคนนี้นะครับผมคนคนนี้นะครับจะเข้ามาแล้วก็จะทำให้คุณรู้สึกถึงความปล่อยวางรู้สึกถึงความผ่อนคลายนะผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมองไปอนาคตร่วมกันกับคุณนะครับผมแล้วก็อาจจะค่อนข้างจะมีฐานะดีซะด้วยนะครับผมว่ามีมีทั้งฐานะแล้วก็ทั้งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตพอสมควรนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะผมแล้วก็อาจจะถ้าเขาเป็นผู้ชายนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับผมเขาอาจจะดูแลในเรื่องของการเงินการทองกับคุณด้วยก็เป็นไปได้นะผมแล้วจะเป็นคนที่คุณจะรู้สึกได้เลยถึงความถึงว่าเขาอ่ะถ้ามีเขาอยู่ในชีวิตเนี่ยคุณจะสามารถฝากอนาคตไว้ได้นะผมแล้วจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายหลังจากที่คุณเจ็บหนักมานะผมดวงความรักสำหรับชาววันอังคารเนี่ยค่อนข้างจะเปิดถึงเปิดมากๆนะผมแล้วคุณเจอคนที่บอกว่าคุณรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วเขาจะเข้ามาอยู่กับคุณได้ทั้งชีวิตนะครับผมแล้วอาจจะเจอตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมเลยก็เป็นไปได้นะผมว่าดวงความรักของชาววันอังคารนะผมมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่หรือเจอคนที่ตัดไม่ขาดจากชีวิตสูงนะครับผมแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานใหญ่โตมากพอสมควรเป็นคนที่อาจจะในในบางคนเนี่ยอาจจะดูแลเรื่องการเงินการทองกับคุณได้แล้วจะทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่าคุณฝากอนาคตกับคนคนนี้ได้นะผมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายผู้หญิงไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ตามนะครับผมสำหรับชาววันอังคารนะครับสำหรับชาวโสดนะครับ อ่ะแล้วสำหรับวันนี้ก็จบการทำนายดวงของชาววันอังคารเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับดวงความรักนะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับแล้วสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในความรักสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ